สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้มารดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม นี่ครับรดมือ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหญ้านะครับ หญ้าของผมนี่ ในสวนนี่ ผมปล่อยให้ยาวไว้อย่างนี้เลยครับ นี่ส่วนบริเวณที่ปลูกต้นไม้ ผมก็จะถากออกเพื่อที่จะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบๆทรงพุ่มนะครับ ถากรอบทรงพุ่ม ส่วนหญ้าที่อยู่ตามนอกทรงออกนอกทรงพุ่มผมก็จะเหลือไว้ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าหนาว หน้าหนาว พื้นดินนี่ก็จะได้ รับอากาศที่แบบ มีลมพัดมีอะไรครับ อากาศจะเย็น แห้งและก็เย็น ผมเคยทดลองแล้วครับ ผมทำมา 5 ปีแล้วคือพอหมดฤดูฝน ผมจะตัดหญ้าพวกนี้ทิ้งหมด สวนก็สะอาดดีครับ โล่งสะอาดดี แต่ เนื่องจากผมไม่มีระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบน้ำก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องมาลดมือแบบนี้ จะสังเกตได้ว่า เวลาที่ผมตัดหญ้าออกจนเหี้ยนหมดแล้วเนี่ยครับ เหลือแต่ต้นไม้เนี่ย สรุปคือความชื้นในดินเนี่ยจะหมดไปเร็วมากเพราะว่าลมพัด ลมมันแรงครับลมแรงก็จะพัดความชื้นไปด้วย ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าปีไหนที่ผมแบบเหลือหญ้าแบบนี้ไว้ ความชุ่มชื้นจากหญ้าจากอะไรเนี่ยมันก็จะพัด ต้นไม้ก็จะได้รับความชุ่มชื้นตามไปด้วย ก็จะรกๆหน่อยครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า พอผ่านฤดูหนาวไปแล้วเนี่ย หญ้าเหล่านี้ก็จะแก่จัดก็จะแห้ง เดี๋ยวมันก็จะยุบตายไปเองครับ มันจะแห้ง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 แล้วก็เหี่ยว แล้วก็ตายไปเอง ดังนั้น สำหรับสวนของผมนะครับผมจะไม่ตัดหรือเอาออกจนหมด ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ เพื่อดึงความชื้นให้มันอยู่ในดิน ต้นไม้ก็จะยังเขียวอยู่ นี่ครับ รอบๆผมก็จะไว้อย่างนี้ มะพร้าวขนุน มะม่วง ฝรั่งหวายขม อย่างนี้ครับ ไว้ปนๆกันอย่างนี้ สักพักหนึ่งเราเดินย่ำไปย่ำมารดน้ำไปรดน้ำมาเดี๋ยวหญ้ามันก็จะ ค่อยๆตายไปเองครับ เพราะว่ามันแก่แล้ว หญ้าช่วงนี้จะแก่แล้ว มันจะตาย ลองนำไปใช้ดูนะครับลองเลือกวิธีนี้ดูสำหรับ สวนไหนที่มีปัญหาที่ว่ามันระบบน้ำไม่ทั่วถึงก็แล้วก็ต้นไม้ไม่ค่อยโตลองปล่อยหญ้าไว้สักปีหนึ่งลองฤดูกาลหนึ่งนะครับ แล้วลองมาพิสูจน์ลองมา ทดลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหม นี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ลองดูครับ